สวัสดีค่ะพ้อกับสวนทิวหนองหวายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พาย่างเลาะสวนเบิงธรรมชาติ เบิงพืชผัก ที่เฮาปลูกไว้คือเก่าค่ะ ว่ามันงามเจริญเติบโตปานใดแล้ว เดี๋ยวแม่บ้านสิพาไปเบิงเนาะค่ะเนาะ แสงแรกของวันนี่ค่ะ อยู่ที่สวนทิวหนองหวายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมหลังบ้านเด้อค่ะ แม่บ้านเอาขวดมาอ้อมเป็นในนานพักไว้เนาะ ที่นี่พอบ้านแล้วเอาสะแหน่สะระแหน่นะคะ สะระแหน่มาขยายว่าสิให้มันเต็มนี่ ส่วนหลังบ้านนี่แหละค่ะ กำลังงามเหรอเด้อค่ะ นกน้อยค่ะ <laughs> ทายนกน้อยมันกำลังกินข้าวโพดนี่ค่ะ ข้าวโพดกำลังงามเลยเด้อค่ะนี่ ข้าวโพด บริเวณสวนข้างเทิงของเฮาเนาะค่ะ เสียงนกเสียงกายามมื้อเช้า สูดโอโซนบริสุทธิ์นี่แหละค่ะ มะฮุงก็กำลังเป็นหน่วย บักพริกต้นนี้เบิ่งค่ะ หน่วยมันเป็นอุปุดีดี อ้วนดีค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นบักพริกที่พ่อลุงที่แม่บ้านเคยเว้าให้ฟังล่ะค่ะ พ่อลุงเล่ามาให้เนาะ นี่ค่ะ พืชผักต่างๆของเฮาก็กำลังงาม มื้อวานนี้แม่บ้านก็เก็บคะน้ากวางตุ้ง แล้วก็มะเขือเทศมะเขือก็ได้สองร้อยกว่าบาทอยู่ค่ะ เอาไปขายในบ้านพู้นล่ะค่ะ ข้าวโพดงามงามเด้อค่ะ บ่ได้ฉีดยาเลย สิเน้นคำว่าบ่ได้ฉีดยาเพราะหยังเพราะว่าเราบ่ได้ฉีดอีหลีค่ะ เมื่อวานนี้แม่บ้านมื้อก่อนมื้อก่อนเว้าผิดค่ะ หดฮอร์โมนค่ะ ไข่เนาะค่ะฮอร์โมนไข่ที่ให้แม่บ้านเฮ็ดไว้ประจำ เนี่ยค่ะ ข้างล่างพ่อบ้านเราก็สิใส่ฝุ่นขี้งัวค่ะ งามเป็นตาสะออนอีหลีเด้อค่ะ บ่มีไอ้แมงกัดกินเลยส่วนตรงนี้แต่ว่าข้างใต้น่ะที่แม่บ้านให้ถ่ายให้เบิ่งมื้อวานมื้อก่อนนี่ หนอนน่ะค่ะก็บ่เข้าใจคือกัน หรือเป็นเพราะดินก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็บ่แน่ใจคือกันว่าเป็นเพราะหยัง แต่ว่าก็พยายามดูแลรักษาเขาคือเก่าค่ะ นี่แหละค่ะ อาณาบริเวณมะเขือฟื้นตัวแล้วก็ได้เก็บแหน่อยู่เด้อค่ะ แม่บ้านก็คั่วดิน คั่วดินให้มันนะคะ เขาเอิ้นโยงดินเนาะค่ะเนาะ บ่ให้ดินมันแกน ข้างล่างมันก็จะเป็นใบไม้เก่ามันก็เลยเป็นปุ๋ย ตรงนี้นานผักเก่าเนาะ พ่อบ้านเราปลูกคะน้า หว่านคะน้าถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มะเขือก็กำลังงาม มื้อวานนี้ก็เก็บแล้วเด้อค่ะ เก็บตื้มกันไปแล้ว เก็บผสมกันเนาะค่ะเนาะ ต้นน้อยก็กำลังได้ผล ต้นใหญ่ก็ยังเก็บได้อยู่จั่งซี้นะคะ ส่วนตรงพุ้นก็เป็นข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ ตรงทางพุ้นก็ข้าวโพด แม่บ้านคิดว่ามันเป็นนำดินนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ดินบางหม้องกาย มีธาตุอาหารหลาย บางหม้องก็ธาตุอาหารน้อยก็เฮ็ดให้เกิดโรคเกิดภัยแหละเนาะค่ะ อันนี้ก็ความคิดแม่บ้านเองดอกค่ะ แต่ว่าแม่บ้านก็ค่อยๆดูแลรักษามันไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แถวป่าบะเขือเทศ ตะไคร้ หมากพริก เป็นแถวเป็นแถวไปเด้อค่ะ แต่ว่าเรามีทุกอย่าง ตะไคร้ก็ยาวไป พยายามขยาย หมากพริกเอ่ย มะเขือเทศก็เป็นแถว มะเขือก็มองแถวหนึ่งจั่งซี้นะคะ แต่ว่าก็พยายามแซมทุกพื้นที่ ตรงใดว่างนี่แม่บ้านก็สิพยายามหาแนวหาสิ่งต่างๆมาปลูกอะค่ะ ตรงนี้บ่แม่นไอ้ บ่แม่นหัวเด้อค่ะ อันนี้คือต้นมะเขือเทศเด้อค่ะ ตรงนี้งามอีหลี งามอัศจรรย์เลย เนี่ยค่ะ ใบเขียว ขึ้นข้างปานนั้น อีหยังก็เขาเอิ้นกำแพงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เลยสะอ่อนอยู่ค่ะ สะอ่อนที่ว่าหน่วยมันหน่วยใหญ่ๆเนาะ ที่แม่บ้านเคยถ่ายให้เบิ่งนะคะ ปลูกแล้วดูแลแล้วก็สะอ่อนเนาะค่ะ เห็นพืชผลพืชผักของเฮาแล้วก็มีความสุขไปนะคะ ก็อยากถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่ง ได้มีความสุขนำกัน เนี่ยค่ะ ป่ามะเขือเทศ บ่แม่นกำแพงที่แม่บ้าน <laughs> มันเป็นมะเขือเทศเนาะค่ะ ถ้าเมื่อทุนนี่แล้วก็ว่าสิปลูกเสริมปลูกไอ้ อาจสิปลูกอย่างอื่นไปเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็พริก พริกนี่สิเป็นระยะระยะไป หน่วยดกดกค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นยางดก หน่วยยางดกเลย ส่วนตรงนี้ก็ข้าวโพด ข้าวโพดคือเก่า แต่ว่างาม ตรงนี้พ่อบ้านเราอั่นปลูกข้าวโพดไว้สามล็อกเนาะค่ะเนาะ กำลังงาม เขียวชะอุ่มแล้วค่ะ เบิ่งแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ ชื่นตาเนาะค่ะเนาะ เช้าๆมาก็ย่างเลาะสวน รดต้นหมอกต้นไม้ซอยแหน่ ซ้ำได้ไปอั่นโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ ซอยกันแต่เช้า นะคะ ส่วนหม่องนี้ที่ตะกี้ก็เคยเป็นหนานผักเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านเราก็เลยเอาบักไอ้ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดมาปลูกเพิ่ม มาปลูกเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้แม่บ้านสิขยายไอ้ เขาเอิ้นหยังก็ค่ะ เอาไว้ ตะไคร่นะคะ เอาตะไคร่มาขยายขอบๆอยู่ค่ะ ส่วนตรงนี้ต้นสักเนาะ มาเบิ่งว่าพ่อบ้านเราเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แม่บ้านเห็นแล้ว โอ้ พ่อบ้านเรามาขุดคลองใส่ไก่น้อยค่ะ แต่กี้มันตื้นๆเนาะ เอาไว้เป็นหมองไอ้ทางสูบน้ำซื่อๆ แต่ว่าพอดีนี่ เรามาขุดให้มันไหนเลิกก็เก่า เนี่ยค่ะ ให้เลิกก็เก่า แต่ว่าความไม่กว้างอาจสิบ่หลายเนาะ เพราะว่ามันจะติดถนน ย่านมันไปกินถนนเขาเจ้า แต่ว่าเฮาความเลิกนี่ค่ะ โอ้ บัดใดเรามา มาขุดหม่องนี้เพิ่มเนาะ พอดีแม่บ้านบ่ทันเห็นค่ะ แม่บ้านก็คาไปโรงเรียนอยู่ เนี่ยค่ะ เวลาเฮาสูบน้ำเฮาเก็บกัก น้ำไว้ก็สิได้ชุ่มชื้นไปอีกเนาะค่ะเนาะ ส่วนหัวหม่องนี้แม่บ้านก็มาไอ้บรบัดมัน หลายอาทิตย์แล้วล่ะค่ะ ค่อยๆเฮ็ดไป เพราะว่า เฮาก็มีไม้มีหยังเฮาก็ค่อยมาฝังเสริมฝังเติมไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อาณาบริเวณของไอ้สวนแม่บ้านก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ กระสอบนั่นเราก็ เอาฝุ่นมาตั้งไว้ นี่ค่ะ เขียวชะอุ่ม อยากให้เบิ่งธรรมชาติในสวนทิวหนองหวายนำกันนะคะ อยากถ่ายทอดออกมา จังใดคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แด่เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้สวนน้อยๆ สวนทิวหนองหวายเนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ